สวัสดีเด็กๆชั้นป สามทับหนึ่งทุกคนค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกแล้ว ยังคงสอนโดยคุณครูปอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เด็กๆติดตามด้วยนะคะ คุณครูแต่งตัวแบบนี้ เราจะได้ไปเที่ยวกันแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะไปสวนสัตว์กัน ทุกคนพร้อมไหมคะ ใครพร้อมยกมือขึ้น ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปสวนสัตว์กันเลยค่ะ สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร มีใครรู้บ้าง สัตว์ตัวนี้คือยีราฟ เราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร สัตว์ตัวนี้คือแมวน้ำ ใครชอบแมวน้ำยกมือขึ้น มีคนยกหลายคนเลย แมวน้ำเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก คุณครูก็ชอบแมวน้ำเหมือนกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตประโยคนะคะ ที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ คุณครูแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ เป็นฝั่งสีส้ม และฝั่งสีเหลือง เราจะไปดูที่ฝั่งสีส้มกันก่อนนะคะฝั่งสีส้มประโยคแรก วันนี้เราจะไปสวนสัตว์กัน ประโยคที่สอง สัตว์ตัวนี้คือยีราฟ ประโยคที่สาม แมวน้ำเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก ทั้งสามประโยคนี้ เป็นประโยคที่คุณครูพูด บอก เล่าให้นักเรียนฟังใช่ไหมคะ เราไม่ต้องตอบอะไรคุณครูเลยเพียงแค่ฟังนะ ฟังที่คุณครูพูดเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดู ฝั่งสีเหลืองกันบ้าง ฝั่งสีเหลืองประโยคแรก ทุกคนพร้อมไหมคะ ประโยคที่สอง สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร ประโยคที่สาม ใครชอบแมวน้ำยกมือขึ้น ทั้งสามประโยคนี้ เมื่อคุณครูพูดเด็กๆจะต้องตอบ อ่า เด็กๆจะต้องตอบนะ พอฟังสามคำถามนี้ปุ๊บ ทุกคนจะต้องตอบคุณครูใช่ไหมคะ ฟังสีส้มนะ แค่ฟังคุณครูพูดนะ เด็กๆก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าคุณครูพูดให้ฟัง เล่าให้ฟัง ส่วนฝั่งสีเหลือง พอคุณครูพูด เด็กๆจะต้องตอบคุณครูนะ สองฝั่งนี้เลยไม่เหมือนกันซึ่งฝั่งสีส้มนี้นะคะ เป็นลักษณะของประโยคบอกเล่าเออบอกให้รู้นะคุณครูบอกให้รู้ว่าวันนี้เราจะไปสวนสัตว์กัน คุณครูพูดให้ฟังว่าสัตว์ตัวนี้คือยีราฟ คุณครูบอกว่าแมวน้ำเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะ แค่บอกนะคะ บอกเล่าเรื่องราว นี่เลยเป็นลักษณะของประโยคบอกเล่า แล้วฝั่งสีเหลืองล่ะ เออ เป็นลักษณะของประโยคคำถามนั่นเองนะ เมื่อคุณครูพูดจะต้องมีคนตอบ นี่คือลักษณะของประโยคคำถามค่ะ บอกเล่าแค่บอกเฉยๆ บอกให้รู้ บอกเรื่องราว ประโยคคำถาม เมื่อถามต้องมีการตอบ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนสองเรื่องนี้กันนะคะ ประโยคบอกเล่าและประโยคคำถาม ก่อนอื่น เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เพื่อใช้เรียนกับวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ ทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประโยค เพราะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประโยคเหมือนกันนะ แต่เป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคคำถาม โดยประโยคคือคำหรือข้อความที่นำมาเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์ มีใครจำได้หรือเปล่าใจความสมบูรณ์ คือใครทำอะไรอย่างไรนะคะ ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของประโยคกัน มีส่วนที่สำคัญอยู่ด้วยกันสองส่วนคือ ภาคประธานและภาคแสดง โดยภาคแสดงแบ่งเป็นกริยาและกรรมนะคะ ภาคประธานคือผู้กระทำนะ ภาคแสดงในส่วนของกริยาคืออาการหรือการกระทำ และกรรมคือผู้ถูกกระทำหรือสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเองนะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วจำได้หรือเปล่า ต่อไปเราไปดูเรื่องที่เราจะต้องเรียนในวันนี้กันดีกว่าค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องของชนิดของประโยคนั่นเองนะ ชนิดของประโยค ซึ่งคุณครูแยกเป็นประโยคบอกเล่าและประโยคคำถาม ความจริงแล้วชนิดของประโยคที่เราจะต้องเรียนนะคะ มีอยู่ห้าชนิด แต่วันนี้เราจะเรียนกันก่อนสองชนิด เริ่มที่ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่บอกให้รู้นะ เหมือนที่คุณครูบอกว่าวันนี้เราจะไปสวนสัตว์กันนะ บอกให้รู้ เล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ทำให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ ประโยคบอกเล่าก็คือบอกนะ บอกเล่าให้รู้ ส่วนประโยคคำถาม เป็นประโยคที่ถามนะ เมื่อถามแล้วต้องการคำตอบนะ เมื่อมีคนถามก็ต้องตอบใช่ไหมคะ มักจะมีคำว่าใคร อะไร ทำไม อย่างไร ไหม เท่าใด หรือไม่ นอกจากคำเหล่านี้นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมา ก็ยังมีคำอื่นๆที่ใส่เข้าไปในประโยคแล้ว ประโยคกลายเป็นประโยคคำถามนะคะ มีอีกหลายคำเลยนะ เราไปดูตัวอย่างประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคคำถามกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นที่ประโยคบอกเล่าก่อน ประโยคบอกเล่าบอกให้รู้ เล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น แม็กทำการบ้าน เรามาช่วยคุณครูแยกส่วนประกอบของประโยคกันดีกว่า ประธานคือใคร ผู้กระทำคือ แม็ก แม็กทำอะไร กริยาอาการของแม็กคือ ทำ อะไรถูกกระทำ การบ้าน อ่า ถูกต้อง ตัวอย่างประโยคบอกเล่า ถัดมาคือ พ่อซ่อมรถ อ่า ภาคประธานคือใคร ใครเป็นคนกระทำ พ่อ พ่อทำอะไร กริยา อาการของพ่อ ซ่อม พ่อซ่อมอะไรนะ อะไรถูกซ่อม อะไรถูกกระทำ รถ อ่า โอ้โห เก่งมากๆ อ่า ตัวอย่างถัดมาของประโยคบอกเล่า น้องเป่าลูกโป่ง น้องเป่าลูกโป่ง ประธานคือน้อง กริยา อาการการกระทำของน้องคือ เป่า อะไรถูกเป่า อะไรถูกกระทำ ลูกโป่ง ตัวอย่างถัดมา ครูปอร้องเพลง ประธาน ใครเป็นผู้กระทำ ครูปอ คุณครูปอกำลังทำอะไร อาการท่าทางการกระทำของคุณครู ร้องเพลง เออ ร้องเพลง ร้องเพลงเป็นคำกริยานะคะ ข้อนี้มีกรรมไหม มีอะไรถูกกระทำไหม ไม่มี อ่า นี่คือตัวอย่างของประโยคบอกเล่าทั้งนั้นเลย นะ บอกให้รู้ เล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของประโยคคำถามกันบ้าง ประโยคคำถามเป็นประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบ มักมีคำว่าใคร อะไร ทำไม อย่างไร ไหม เท่าใด หรือไม่ ซึ่งคำเหล่านี้ อาจอยู่หน้าหรืออยู่หลังประโยคก็ได้นะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะ ทั้งอยู่หน้าประโยคแล้วก็อยู่หลังประโยคเลยนะคะ ตัวอย่างของประโยคคำถาม เช่น องค์พระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่ที่ไหน เรามาดูทีละส่วน องค์พระปฐมเจดีย์เป็นประธานในประโยคนี้ ตั้งอยู่เป็นกริยานะคะ ส่วนคำว่าที่ไหน เป็นคำแสดงคำถาม เออ เห็นไหม ไม่ได้มีอยู่ในตัวแดงๆนะ แต่ว่าเป็นคำแสดงคำถามเหมือนกัน อย่างที่คุณครูบอกว่านอกจากคำพวกนี้ก็ยังมีคำอื่นๆนะที่ เป็นคำแสดงคำถามเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามประโยคถัดมา เธอทำการบ้านวิชาอะไร เธอทำการบ้านวิชาอะไร เธอเป็นประธาน คำว่าเธอเป็นคำอะไรนะ ใครจำได้ คำสรรพนาม ถูกต้อง แทนอะไร แทนผู้ฟังนะ คำสรรพนามแทนผู้ฟัง เธอเป็นประธาน ทำเป็นกริยา การบ้านเป็นกรรมนะ เพราะว่าถูกทำใช่ไหม เป็นสิ่งที่ถูกกระทำนะคะ การบ้าน วิชาอะไรเป็นแสดงคำถามนะ คำว่าอะไรนะคะ เป็นแสดงคำถาม นี่เด็กๆเห็นไหม คำว่าอะไรนะ อยู่หลังประโยคนะคะ อยู่หลังประโยค เราไปดูข้อถัดไปกันดีกว่า ทำไมน้องร้องไห้ อ่า สังเกตไหม คำว่าทำไม อยู่หน้าประโยคเลย คำว่าทำไม เป็นคำแสดงคำถามที่อยู่หน้าประโยค นี่คือตัวอย่างนะคะ ทำไมเป็นคำแสดงคำถาม น้องเป็นประธานในประโยคนี้ ร้องไห้เป็นกริยานะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะ ประโยคคำถามเมื่อถามต้องตอบ ต้องมีคำตอบนะคะ สรุปอีกสักหนึ่งรอบ ชนิดของประโยคที่เราเรียนไปวันนี้มีสองชนิดคือ ประโยคบอกเล่า เป็นการบอกให้รู้เล่าเรื่องราว และประโยคคำถาม เป็นประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบนะคะ มักมีคำว่าใคร อะไร ทำไม อย่างไร ไหม เท่าใด หรือไม่ นอกเหนือจากคำพวกนี้ก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เลย ต่อไปเราไปทำงานที่มอบหมายกันดีกว่า ใบงานที่เราจะทำในวันนี้คือใบงานที่สี่ เรื่องตลาดหรรษานะคะ มีสองใบนะ มีสองใบ โดยคุณครูให้เด็กๆหยิบใบนี้ขึ้นมาก่อนนะ ที่มีรูปสิ่งของหลายๆสิ่งนะ ใบที่เป็นรูปตะกร้านี่เก็บไว้ก่อนนะคะ คำชี้แจงคือระบายสีรูปภาพให้สวยงาม จากนั้นตัดกระดาษตามรูป แล้วนำไปติดในใบงานที่สี่ให้ถูกต้อง นี่คุณครูระบายสีแล้วเป็นตัวอย่างนะ เด็กๆก็ระบายสีเว้นในกรอบไว้นะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้ว ตัดกระดาษตามรูปแบบนี้เลยนะคะ ตัดกระดาษตามรูป เด็กๆอย่าตัดประโยคคุณครูทิ้งนะ เอาประโยคมาด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้มันเกินมาใช่ไหม เด็กๆก็ตัดตามกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ตามรูปเสื้อนี่เลยนะคะ ระบายสี ตัดออกมา ตัดออกมาเสร็จแล้วไปไหน ตัดแล้วเราก็เอามาแปะในใบนี้ที่เป็นรูปตะกร้า โดยแปะมั่วไม่ได้นะ เด็กๆต้องดูด้วยว่าประโยคนะในรูปต่างๆ เป็นประโยคบอกเล่า หรือเป็นประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น ฉันอยากไปเที่ยว เออ ฉันอยากไปเที่ยวเป็นการบอกใช่ไหม บอกว่าฉันอยากไปเที่ยว แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าต้องติดตะกร้าด้านบนนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะ เธอทำการบ้านหรือยัง อ่า เป็นประโยคคำถามใช่ไหม ให้ติดที่ตะกร้าด้านล่างนี้นะคะ ติดให้ครบเลยนะ มีสี่คำใช่ไหม อันนี้คุณครูทำตัวอย่างไว้ให้ตะกร้าละสองคำแล้วนะคะ ที่เหลือเด็กๆก็ติดให้ถูกต้องนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูจนจบเลยนะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของอะไร ฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ